สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคน ยันร้องไฟตัวเอง แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับตอนนี้ อีหยวกเน่านี้จะไม่เหลือใครครับพี่น้อง เอฟ ซี รอดูนะถ้าไม่เชื่อคำผม รอดูครับมันจะไม่เหลือใคร แม้กระทั่งบักขายข้าวแกงมันยังไม่มาพูดเลยครับตอนนี้ มันยังไม่มีบทบาทเลยไม่ออกมาปกป้องอะไรทั้งสิ้นแล้ว ปกป้องแล้วมันได้อะไรครับได้คดีความ ได้คดีความครับแล้วใครออกมาช่วยบ้างครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเหมือนกับปลาเข็งคางดำไงครับตอนนี้ออกมาปกป้องออกมาเถียงแทนอย่างนั้นอย่างนี้ อ่ามึงเถียงเข้าไปนะมึงเถียง
เถียงจังได๋เฮ็ดจังได๋สิสู้เขา
มึงเถียงเข้าไป มันมีคนเอาหมาย ไม่มึงแล้ว นะ มึงโดนแล้วนะ แล้วใครจะออกมาช่วยมึง เอฟ ซี เขาก็แตกกันหมดแล้วครับทีนี้ คดีมึงก็ยัง ยังไม่ไปถึงไหนเลย ไม่รู้จะได้เข้าเรือนจำหรือจะอยู่ออกข้างนอกหรือยังไงไม่รู้ครับ มูลค่าความเสียหายมันก็เยอะนะครับนะ อีหยวกเน่าเนี่ยเราจะช่วยมึง เพราะมึงหมดผลประโยชน์ปั๊บ แล้วมันไม่เอาใครอยู่แล้วครับอีนี่ ก็คิดดูเอาแค่นั้นแหละครับขนาดพ่อแม่มันยังไม่เอาเลย พี่น้องมันยังไม่เอามันยังฆ่าได้ลงคอเลย เห็นไหมครับ เหมือนกับฆ่าทั้งเป็นแหละครับ ฆ่าทั้งเป็นไม่ได้ว่าพี่สาวตัวเองน้องตัวเองมันยังทำได้ แล้วพวกมึงเป็นใครกูบอกมึงแต่ละตัวแต่ละตัวนั่นน่ะ <laughs> กูบอกมึงแต่ละตัวแต่ละตัวนะพวกมึงเป็นใคร ขนาดพ่อแม่มันพี่น้องมันมันยังฆ่าได้ลงคอเลย มันยังทำได้ แล้วพวกมึงเป็นหาอะไรเป็นอะไรกับมัน นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี กูบอกเลยอีนี่จะไม่เหลือใคร นะ
มันก็ไม่ได้อยากเหลือใครหรอกมั้ง
เดี๋ยวน้ำตามึงจะเช็ดหัวเข่ามึงปากดีเข้าไป มันต้องมีสักวันแหละครับมันต้องคิดถึง เวลานั้นมึงจะร้องไห้เป็นสายเลือดใครก็
พอถึงเวลามันอุ้ย
เออ
ทำอะไรลงไปแบบสิมาเกิดสวัสดเนาะอืม
อืม อันนี้แหละครับ รอดูนะพี่น้อง เอฟ ซี รอดูมันต้องมีวันของมึง นะครับเนาะมันต้องมีวันของมึง เวลาเจ็บเวลาป่วย มันไม่มีหรอกครับคนที่ออกมาเชียร์เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวน่ะนะ ที่จะไปดูแลไปห่วงมึง สิ่งที่สำคัญพ่อแม่ พ่อแม่เนี่ยมันทิ้งลูกไม่ได้อยู่แล้ว ถึงจะด่าจะว่าอะไรก็แล้วแต่ มันทิ้งไม่ได้ แต่มึงเหี้ยไง มึงหลงละเลงใน อ่าเงินทอง อ่า พวกของ มึงลืมตัว อ่ามึงลืมตัวไงมึงมีเงินมึงมีทองมีทุกสิ่งทุกอย่างมึงลืมพ่อลืมแม่นี่นะลืมอะไรมึงลืมได้แต่มึงลืมพ่อแม่มึง รอรอดูนะไม่นานครับพี่น้อง เอฟ ซี คนที่มาเชียร์มึงเยี่ยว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 นี่ตอนนี้นะ คือพวก พวกมาหาแดกกับมึง เออมาหาแดกกับมึงมาพูดเรื่องของมึงมาเถียงแทนมึงเขาไม่ได้มีความจริงใจเลยเขาเถียงแทนแล้วเขาได้เงิน อ่าเขาได้เงินไง ได้สติกเกอร์ได้เงินหลังบ้านจาก เอฟ ซี จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อ่ารอดูครับบางคนก็ทิ้งได้นะช่างตั้ม อืม มันเป็นบางคนแต่พ่อแม่มันทิ้งไม่ได้หรอกครับ
พ่อแม่ทิ้งลูกไม่ได้
ไม่ได้แต่ลูกนี่ทิ้งพ่อแม่ได้นะพ่อแม่คนเดียวนี่เลี้ยงไม่ได้ แต่พ่อแม่เลี้ยงลูกหลายคนได้อะมันเป็นยังไงครับมันต่างกันใช่ไหมล่ะ มันเป็นยังไงครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องก็ลองคิดดู แต่ต้องรับกรรมรับเวรนะอีนี่รับกรรมรับเวรแน่นอน ตอนนี้ก็กรรมเวรมาเนื้อเนื้อเน้นๆแล้วครับ เนื้อเนื้อเน้นๆครับ คดีแต่ละคดี นะครับคดีป่าสงวนหนักที่สุดครับ คดีหมิ่นประมาทมันก็หนักเอาเอาการอยู่นะ ไหนจะเงินเดินทาง เงินจ้างทนายความ เงินค่าที่พักเงินค่าน้ำมูกน้ำมันจิตปาถะแสนหนึ่งไม่อยู่ครับ ไม่อยู่แน่นอน อ่าพี่มิตรมันไล่ไปครับหัวเราะไปครับหัวเราะทั้งน้ำตาแหละครับ เจ้าดูจากภาษากายไหมมันมีความสุขไหมพี่ มีความสุขไหม
หัวเราะกบเกลื่อนหรอกเนี่ยตอนนี้ปัญหามันรุมเร้า
อ่าหัวเราะกบเกลื่อนในเออน่าชื่นอกตมไงพี่มิตร
ปัญหารุมเร้าขนาดนี้
เจ้าอ่อนซ่อนตี ปัญหาลุมเล้าขนาดนี้เจ้าสินอนหลับตีเจ้าสิกินข้าวแซ่บตี
คิดว่าหัว
อ่าคิดว่าหัวแล้วโอ้ยกู
กบเกลื่อน
กูไม่เป็นอะไรกูยังสบายกู
กูสตรองกูแข็งแรงมาก
อืมกูยังแข็งแรงอยู่อ้าว ส้นตีนเอาซะแล้วครับ เผลอๆคดีป่าไม้เนี่ยเผลอๆได้เข้าตารางอีกเนี่ยได้ไปนอนในฮ่องกงฟูดอีกป่ะนี่
เขายังติดตามอยู่นะเรา
เอ อเขายังติดตามชีวิตมึงอยู่นะ อย่าห้าวนะครับแต่ละตัวแต่ละตัวนั่นนะ
คดีที่คดีที่เขาทำไว้นะเขายังติดตามอยู่ทุกงานทุกเรื่องเขาไม่ได้ทิ้งไปไหน
เออ เขาติดติดตามอยู่ทุกงานนะ อืมให้มึงปากเก่งปากดีเข้าไปเนี่ยเขาก็หมั่นไส้แล้วเรื่องแปลงที่สองเนี่ยมึงไปโวยวาย
ว่าแปลงที่อัน ปาชีปาซาก็รู้เรื่องแล้วด้วยนั่น
อืม ผีป่าซาก็รู้เรื่องอีกแล้วครับตอนนี้อ้าวบันเทิงแหละครับนะรู้เรื่องอีกแล้วครับ มันสู้อีกแล้วไรเอาวิธีบอกผลว่าเอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ผีภาษาเอาอีกแล้วซุยแล้วเอาอีกแล้วบอกเขาว่า เอาเลยเอาคักเลยเอาเลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมแม่น้องไส้ก็แตกกันมาลึงตึงทื่อแล้ว อืม ไม่ว่าจะเป็น อ่าพวกข้างไข่ข้างแคมมันนะ มันบล็อกพี่สามปีที่แล้ว <laughs> พวกข้างไข่ข้างแคมมันเห็นไหม ข้างไข่ข้างแคมมัน ไม่ว่าจะเป็นแม่มันสร้างปัญหาให้แล้วหนี แม่บอกว่าอะไรครับโดนอะไรมาแล้วแม่จะช่วยช่วยอะไรครับ เมื่อก่อนก็เชื่อใจกันแล้วอีนี่คุกคีกับใครครับ โอ้ยอยู่กับผู้ไหนครับทนายสุดหล่อนู่นแอบอ้างอย่างงั้นอย่างนี้อ่ารูปโปรไฟล์
ระดับประเทศค่ะ
รูปโปรไฟล์ได้ถ่ายรูปด้วยกันอย่างงั้นโอจะมาทำคดีให้อย่างงั้นอย่างนี้นานไงครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าพูดไปตัวที่ตัวแดนอีกเดี๋ยวไปแอบอ้างเขาอีกไง อ่านี่ไง
เขามีสำนัก
เสียงหัวเราะไม่เป็นธรรมดาหัวเราะแบบ มัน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 ไม่เป็นธรรมชาติไงมันเป็นธรรมชาติไงพี่
มัน อุ้ยใครสิมาหัวเราะได้ในหน้าที่แบบนี้นั่น
เออสิไปหัวเราะได้สิจะจะไปหัวเราะได้ติ
คิดดูว่าถ้าเป็นเราอ่ะเราจะหัวเราะออกไหมแบบเนี้ย
มันไม่ออกกินข้าวบ่ลงเวลามันแน่น อ่ากินข้าวไม่ลงแน่นอนครับไม่ลงแน่นอน อ่ามันกี่คดีครับทีนี้ แม่เป็นคนสร้างให้ทั้งนั้น <laughs> ฟื้นไง
มันสร้างด้วยตัวเองของมันด้วยแหละ
ไม่ไหมย่าย่า ย่าย่าจ๋ายูเคใช่ไหมฟื้นยิ้มไง
มันทำตัวเองด้วยแหละมันไม่ใช่แค่อีแม่มันสร้างให้หรอกมันทำตัวเองด้วย
เออ อืมแล้วก็ทำตัวเองด้วย
ด้วยความ
อวดร่ำอวดรวยด้วย
อยากอวดไง
มันก็มันก็ผสมผสานกันนั่นแหละ แม่ก็ออกมาท้าทายเขาลูกก็ท้าทายเขาถ้าไม่ปากดีปากเก่งมันจะเป็นแบบนี้มันซ้ำกันนั่นไหม
ซ้ำกัน
สมพอดีเนาะ เออ <laughs> เป็นแม่เป็นลูกกันได้หึงเอาได้บัด <laughs> แม่ก็สิไปเพื่อหวังแล้วบัดนี้เอาผู้มีปัญหากูก็ไปก่อนนะลูกเด้อบายบายนะลูก <laughs> บายบายนะลูกนะแม่ไปก่อนนะลูกขอให้โชคดีนะให้เข้าไปอยู่ในคุกก่อนนะ <laughs> แม่ไปก่อนครับแม่ไปก่อน แม่บายบายนะลูกเนาะแม่ก็อยากเอาตัวไม่รอดนะลูกนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับแม่ไปก่อนแม่เปิดอลาดก่อนแล้วครับบาดนี้ไปก่อนแล้วนะคะ
ตอนนี้นะ ตอนนี้นะสถานการณ์ถ้ารวมกันเราตายหมู่แน่นอน
<laughs> เอาตายมุกคักล่ะครับพี่น้อง เอฟซีนะ
เราแยกกันก่อนนะ
มันก็บอกว่ามันจะมาเดือนกุมภาโอ้ยสนตีนอีฮามึงนะครับมึงไม่มาแน่นอน <laughs> มึงน่าจะมาได้ยังไงมามาเดือนกุมภาก็ไม่มา
มาทำไมกูกูให้เบิ่งเลยนี่
อืมนะ
อันนี้นะเฮ็ดละโงกกูนั่นเออมาเบิ่งเลยเออ
ถ้าเรามานะคะเนาะ เราจะมาดูเห็ดละโงกค่ะ เอฟ ซี ค่ะเนาะจะให้ป้าฝากนะคะพามาค่ะเนาะแล้วก็จะมาถ่ายดูว่ามันจะเป็นมอหรือมอทอนะคะ เอฟ ซี ค่ะนะคะนะนะคะถ้ามีผู้ชายเนาะกล้ามใหญ่คงน่าจะดีนะ เอฟ ซี ค่ะนะเอาหนอแตะข้างหลังไปด้วยค่ะแล้วก็มีแหงไปด้วยเอาหน้าแม่ที่หลังด้วยค่ะวันนี้ โอ้ยแต่ละมึงเถ่าสิตายมึงจะไปคิดเรื่องอุบัติเอออุบัติซาดซั่วไปนั้นอีกโอ้ยเรื่องละมกจกกระเปดอีควายมันยังไม่ปงเงียกเซิงอยู่ตีนะมึงยังมีอารมณ์อยากเซิงจะบอกอีห่ามึง
ไปไปล้างมือก่อน
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมึงที่จะบัดค่อย
ไปอาบน้ำก่อน
เอาจิบ่ตายเหม็นสาบมึงอีห่ามึงนะ